สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูทิพย์กันอีกแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้หน่วยโลกของแมลงนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
For Kids. Let's learn the names of insects. Butterfly.
ผีเสื้อ
Butterfly. Bee.
ผึ้ง
Bee. Ladybug.
แมลงเต่าทอง
Ladybug. Grasshopper.
ตั๊กแตน
Grasshopper. Ant.
มด
Ant. Caterpillar.
หนอนผีเสื้อ
Caterpillar.
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปร่างและลักษณะของแมลงนะคะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นหัวค่ะ ส่วนหัวของแมลงนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน ตรงหัวนะคะก็จะมีหนวดนะคะที่เป็นเส้นๆสองข้างแบบนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะมีปากนะคะ ตรงนี้ มีปากแล้วก็จะมีตานะคะ ตาของแมลงก็เอาไว้ดูนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงอกของแมลงนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นช่วงท้องค่ะ ต่อไปนะคะ ก็มีปีกสองข้างค่ะ ปีกของแมลงนะคะก็เอาไว้บินค่ะ แล้วก็มีขานะคะ ขาของแมลงนะคะ ก็เอาไว้เดินไปเดินมานะคะ นักเรียน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนได้เรียนรู้รู้จักแมลงกันหรือยังคะ ที่บ้านของนักเรียนมีแมลงอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ มาคอมเมนต์ใต้คลิปของคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
With you in the middle.